พี่โตสวัสดีค่ะ เกลอึ้งเลย เกลอึ้งเลยมีแต่คนรอ
จำได้ไหม เคยล้างมือให้อยู่นะ
เอาแม่ยังไม่เห็น เกล
You want open กล่องจุ่ม
เกลกับพี่ย่าเพื่อนเกลภาคต่อค่ะ เดินทางมาถึง EP ที่เท่าไหร่แล้วแอดก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เมื่อ 2 EP ลงไปแล้วนะคะ เป็นน้องเกลนะคะ พบกับพี่แบร์นะคะ ทุกคนแล้วพี่ย่านะคะก็ได้พาแฟนนะคะ ก็คือพี่แบร์หรือพี่ณเดชน์นั่นเอง มาแนะนำให้เกลเพื่อนพี่ย่าได้รู้จักนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ละโมเมนต์ก็คือน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ หลังจาก EP ที่พี่ย่าแนะนำให้เกลรู้จักกับแฟนนะคะ เกลก็ค่อนข้างจะเขินหนักมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่สำหรับ EP นี้พิเศษไปค่ะ เพราะว่าพี่ย่าบอกแล้วนะคะ ว่าจะซื้อกล่องสุ่มมาฝากน้องเกลนะคะ แล้วก็ซื้อมาจริงค่ะ ซื้อกล่องสุ่มมาแบบยกกล่องเลยนะ มาให้เจ๊เกลของเราจุ่มเองถึงที่เลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ EP นี้ก็พิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของคนหล่อระหว่างพี่ต่อนะคะ กับพี่แบร์แฟนพี่ย่านะคะ ทุกคนค่ะเจ๊เกียวของเราก็จะนิ่งๆอื่นๆ ไม่รู้ว่าเขินหรือว่าเพิ่งตื่นนอนกันแน่นะคะ ทุกคน แต่ด้วยจากอาการแล้วก็รวมๆกันนะคะ เขินด้วยเพิ่งตื่นนอนด้วยล่ะค่ะทุกคน แม่ชมก็มีการมาเซลน้องเกลของเราด้วยนะอย่าบอกน่ารัก มาก
You want open กล่องจุ่ม You want กล่องจุ่ม
เกล
มียังคะอันนี้
อันนี้ยังไม่มีอ่ะ
อันนี้ยังไม่มี
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบตัวนิ่มๆที่แบบเอามาแบบเอามาไม่รู้เหมือนกัน
เอาสีอะไรนะ สีชมพู
น้องอยากได้
สีชมพู
น้องอยากได้สีชมพูพี่แบบเปิดกล่องให้หน่อยได้ไหม
สีชมพู
กองเชียร์ลุ้นหนักกว่าเกลตอนนี้กองเชียร์ลุ้นหนัก
เกลสีนี้ไหมชมพูไหมใช่เกลชอบสีชมพูค่ะพี่ย่า
โอเคงั้นอันแรก
ตอนที่เราเจอกัน
ต้องได้สีชมพู
พี่แบร์ช่วยพี่แบร์ช่วย
กลับบ้านไปหนูน้ำหนักลงไปประมาณ1 โล
ปีนขึ้นลงบันไดเลื่อนกันมาใกล้ๆได้
พี่แบร์เจ็บไหม
โอ้ยพี่แบร์เจ็บมืออยู่เกลลุ้นปะเกลลุ้นปะ
เกลอยากเปิดเองไหมคะหรือว่าให้พี่แบร์เปิดให้
ให้พี่แบร์เปิดให้เลย
โอ้ my god เกลเลือกเกลทำไงนะที่ไอ้บอกนะโม
ต้องทำยังไง
ไอ้บอกทำไง
ต้อง
อย่าลืมสูตรดิ
ต้องมี special
เกล
ทำไมดู
ว้ายพี่โตสวัสดีค่ะ เกลอึ้งเลย เกลอึ้งเลย มีแต่คนรอ
จำได้ไหม เคยล้างมือให้อยู่นะ
อ้าวแม่ ยังไม่เห็น เกล โอ้ my god
ว้าว
เพิ่งตื่น แล้วก็งัดออกมาจากรถค่ะ
เออ พี่อาไปอุ้ม
เกลจำไม่
น้องมียังคะพี่ชม โอเค
ไม่มีจริงเหรอมา
เกลเลือกเลยหนึ่งจุ่ม เอากล่องไหน
พี่เกลเลือกอันหนึ่งได้ไหมคะ เลือกอันไหนก็ได้หยิบ
เกลอึ้งเลย มีแต่คนรอ
จำได้ไหม เคยล้างมือให้อยู่นะ
อ้าวแม่ ยังไม่เห็น เกล